งานดี มีเงิน ของไม่แพงนะครับภายใต้การรื้อโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับสำหรับนโยบายเรื่องที่ผมจะพูดนะครับก็เป็นเรื่อง ที่ จะนำเสนอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นรายได้ที่เข้าประเทศเนี่ยนะที่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ นะครับสมมุติถ้าผมเทียบกับรายได้จากภาคอุตสาหกรรมนะมันแล้วแต่โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหน โรงงานอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหนใครเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรายได้ที่เกิดจากการกระจุก แต่ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายได้ที่กระจาย นะครับนักท่องเที่ยวมา1คน มาล้านคนมา10ล้านคนมา40ล้านคนเนี่ย จะกระจายไปทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ฉะนั้นรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายได้ ที่สร้างความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำ นอกจากไปทุกพื้นที่แล้วนะครับทุกอาชีพอีกนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย ใช้เครื่องบินใช้แท็กซี่ใช้สามล้อตัดผม อาหารนะครับซื้อโอท็อป ทุกคนได้ประโยชน์หมดฉะนั้นรายได้การท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นรายได้ที่มีความสำคัญผมคิดว่าวันนี้ เห็นไหมแค่ว่าเราเปิดประเทศมา6เดือน นักท่องเที่ยวกลับมายังไม่ครบ40ล้านคนเลย แค่10ล้านจะเห็นบรรยากาศของประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปเลย ยิ่งพอมีข่าวดีว่าเมืองจีนก็จะเปิดประเทศนะครับวันนี้ไปตามศูนย์การค้าไปตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าเศรษฐกิจเริ่มคึกคักเพราะนักท่องเที่ยวเริ่มกลับฉะนั้นความสำคัญของการท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวเร่งเรื่องเศรษฐกิจจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยด้วยบรรยากาศเงินเฟ้อบรรยากาศเศรษฐกิจถดถอยบรรยากาศความไม่แน่นอนในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจถ้าจะพึ่งการลงทุนเนี่ยอาจจะลำบาก วันนี้ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวดึงการลงทุนมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ผมว่าทุกคนก็ลังเล ลังเลในบรรยากาศของโลกลังเลในเหตุการณ์ของโลกลังเลในสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกแต่เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ลังเลนะฮะการท่องเที่ยวเนี่ยอาหารอร่อยนะครับต้อนรับเขาดีๆปลอดภัยพรุ่งนี้ตัดสินใจมาเลยฉะนั้นผมคิดว่า Key Message ที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยคือสิ่งที่มีลำดับความสำคัญในการที่จะกอบกู้เศรษฐกิจของเราให้กลับมาคราวนี้เนี่ยโครงสร้างการท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยปัจจุบันอยู่บนพื้นฐานอะไร 1เรามีนักท่องเที่ยวอยู่40ล้านคน แล้ว40ล้านคนเนี่ยนะครับ ผมว่าคำว่า40ล้านคนเนี่ยหมายถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะไม่นับคนไทย ประชากรทั้งโลกเนี่ย 8,000 ล้านคน มีคนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย 40 ล้านคน เพิ่งจะครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ เพิ่งจะครึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งโลก นะครับ 40 ล้านคนเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทย 1 คนเนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่เมืองไทย 10 วัน และ 1 วันเนี่ยจะใช้ 5,000 บาท ฉะนั้นนักท่องเที่ยวมา 10 วัน 1 วันใช้ 5,000 ก็เขาถึงบอกว่านักท่องเที่ยวมา 1 คนเนี่ยใช้เงิน 50,000 บาทเนี่ยเอา 10 วันคูณ 5,000 ก็ได้ 50,000 เอา 50,000 บาทที่ใช้แต่ละคนเนี่ยคูณ 40 ล้าน ก็คือ 2 ล้านล้านบาท ฉะนั้นเนี่ย GDP ประเทศเนี่ยประมาณ 15 ล้านล้านบาท 2 ล้านล้านบาทเนี่ยก็ประมาณ 15% ของ GDP นี่คือความสำคัญของการท่องเที่ยวนะครับว่ามีน้ำหนักในการเติบโตของประเทศเนี่ยนะครับมีน้ำหนักถึง 15% ของ GDP เฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยยังไม่นับที่คนไทยเที่ยวกันเองเนี่ยอีกประมาณ 1 ล้านล้านบาท ฉะนั้นถ้ารวมทั้ง 40 ล้านคนชาวต่างประเทศ รวมทั้ง 1 ล้านคนที่คนไทยเที่ยวกันเองเนี่ยประมาณ 3 ล้านล้านบาท เขาถึงบอกว่าน้ำหนักของ GDP ของประเทศเนี่ยอยู่ที่การท่องเที่ยว 20% แต่ว่าเป็นน้ำหนักที่อาจจะบอกโอ้โห 20% ของร้อยแต่ไปทุกหมู่บ้านไปทุกตำบลไปทุกอาชีพนะครับ แล้วก็ไปอยู่บนจุดแข็ง ของประเทศ นี่คือเหตุผลที่ว่าประเทศไทยเนี่ยช่วงหลังที่เราอยู่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ แล้วพอไปดูสิวันที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนที่มีโควิดเนี่ย 40 ล้านคนหายไปเลย ถือว่าศูนย์นะครับ สมมุติว่าศูนย์เลยเนี่ยสองปีครึ่งที่ผ่านมานี้นะครับ เราได้รับผลกระทบอย่างมาก โดยเฉพาะเศรษฐกิจ รากหญ้าคนในชนบท SME พ่อค้าแม่ขายโอท็อป โรงแรมตกงาน อันนี้คือผลกระทบโดยตรงเลย ที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบ ฉะนั้นเนี่ยที่เรามาพูดกันวันนี้นะครับ เราบอกว่าเราจะต้องดึงการท่องเที่ยวกลับมานะครับ ให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเศรษฐกิจดีๆ กลับมาสู่ประเทศของเราอีกครั้งหนึ่ง